คนหนึ่ง
หลายคนเนี่ยอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้เมย์ได้โพสต์ข้อความขึ้นในอินสตาแกรม
ค่ะ
ที่คู่กรณีได้ทำขอโทษลง Facebook อ่ะกิ๊บอ่านสิ
คือพี่เมย์เราเนี่ยแซ่บมาก คือเขาเคยมีกรณีกับผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะคะที่พยายามแบบ discredit พี่เมย์พี่เมย์ก็โพสต์บอกว่าไปเขียนมาใหม่นะคะ คือเหมือนเอาที่ผู้หญิงคนนี้เขียนขอโทษ ขึ้น IG แล้วก็เขียนแคปชั่นข้างล่างว่าไปเขียนมาใหม่นะคะ ไม่ผ่านค่ะ ถุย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 พี่เมย์พูดนะคะกิมไม่เกี่ยว อันนี้จำได้ไหมคะที่เคยถุยเราอะอ๋อแล้วถ้าขอโทษแบบไม่จริงใจแบบนี้ ใช้คำว่าไม่มีเจตนาทั้งที่ความจริงแล้ว คุณเจตนาเพราะมีคนบงการอยู่เบื้องหลัง ดิฉันไม่ให้อภัย และจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เอาเป็นว่าเจอกันวันศุกร์นี้ช่วยมาด้วยนะคะ ขอโทษกันแบบเห็นหน้าดีกว่าค่ะ
นี่เอาอย่างนี้ไหมถามเมย์เลยพรุ่งนี้เชิญมารายการเราเลยเชิญมาเลย
จริงเหรอเขามาเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถาม
อยาก
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามเมย์เรื่องนี้
รู้
เอาอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่ข้อความที่กิ๊บบอกเนี่ยเมย์ก็เอาภาพของผู้ที่เป็นคู่กรณีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการโพสต์ข้อความ
ใช่
หนึ่งนะฮะเดี๋ยวข้อความเมย์บอกว่านี่คือข้อความของคุณเมื่อครั้งที่ด่าดิฉันแล้วไม่สำนึกจำได้ไหมคะอะไรประมาณนี้
นี่อันนี้เลย
ช่วงนี้ทำไมทุกคนใจร้อนกันจริงๆนะใจร้อนกันเหลือเกินนะอาใจเย็นๆนะน้องๆ
น่าใช่ เอาอย่างนี้ถ้าใครยังไม่ทันได้อ่านก็ไปอ่านใน IG ของตื่นมาคุยก็ได้หรือไม่ก็ของพี่เมย์ก็ได้เดี๋ยวเราโพสให้ดูเนาะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราถามพี่เมย์เลยว่าเป็นยังไงเพราะว่ามันแซ่บมากเลย
ครับ นะครับ เอ้า
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
ฮะ
เอายังไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย